ชาร์กลากอง การค้นพบตัวตนที่แท้จริง สวัสดีผู้ฟังทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านไปรู้จักกับนักคิดผู้ยิ่งใหญ่ ชาร์กลากอง นักจิตวิเคราะห์ชาวฝรั่งเศสผู้ปฏิวัติวงการจิตวิทยาและปรัชญาในศตวรรษที่ 20 แนวคิดของเขาอาจดูซับซ้อน แต่วันนี้เราจะนำมาตีความใหม่ให้เป็นเครื่องมือสำหรับการพัฒนาตนเอง ชาร์กลากอง เกิดในปี 1901 ในกรุงปารีส เขาเริ่มต้นเป็นแพทย์และนักจิตเวช แต่สิ่งที่ทำให้เขาโดดเด่นคือการที่เขาไม่จำกัดตัวเองในกรอบเดียว เขาศึกษาทั้งวรรณกรรม ปรัชญา ศิลปะภาษาศาสตร์ และคณิตศาสตร์ เพราะเชื่อว่าทุกศาสตร์ล้วนจำเป็นต่อการเข้าใจมนุษย์ แนวคิดแรกที่สำคัญของลากองคือขั้นตอนกระจกเงา ซึ่งอธิบายว่าเมื่อเด็กเห็นภาพตัวเองในกระจกเป็นครั้งแรก พวกเขาสร้างภาพตัวตนที่สมบูรณ์ขึ้น แต่ภาพนี้เป็นเพียงภาพลวงตา ในชีวิตประจำวัน เราก็เช่นกัน เรามักสร้างตัวตนในอุดมคติและพยายามทำตามนั้นทำให้เกิดความทุกข์เมื่อความเป็นจริงไม่ตรงกับภาพในอุดมคติ บทเรียนแรกที่เราได้คือ ยอมรับว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบอย่างที่แสดงออกมา โดยเฉพาะในโลกโซเชียลมีเดีย การปล่อยวางความคาดหวังที่ไม่สมจริงจะทำให้เรามีความสุขมากขึ้น แนวคิดที่สองคือ จิตใต้สำนึกถูกสร้างขึ้นเหมือนภาษา คำพูดมีพลังมหาศาลในการกำหนดว่าเรามองโลกและตัวเองอย่างไร ภาษาเชิงลบสร้างความคิดลบ และภาษาเชิงบวกสร้างความคิดบวก บทเรียนที่สองให้ความสำคัญกับภาษาที่คุณใช้ทั้งกับตัวเองและผู้อื่น เปลี่ยนจากฉันทำไม่ได้ เป็นฉันยังไม่ได้เรียนรู้วิธีทำ เปลี่ยนจากฉันล้มเหลวเป็นฉันได้เรียนรู้บทเรียนสำคัญ แนวคิดที่สามคือเรื่อง ความปรารถนา ลากองเชื่อว่าเราไม่ได้ปรารถนาสิ่งต่างๆ เพราะเราต้องการมันจริงๆ แต่เพราะเราเห็นว่าคนอื่นปรารถนามัน ในสังคมปัจจุบันเราถูกโฆษณาและสื่อบอกว่าเราควรต้องการอะไร ทำให้เราไล่ตามความฝันที่ไม่ใช่ของเราเอง บทเรียนที่3ตั้งคำถามกับเป้าหมายของคุณ สิ่งที่คุณกำลังไล่ตามอยู่นั้นเป็นสิ่งที่คุณต้องการจริงๆ หรือเป็นเพียงสิ่งที่สังคมบอกให้คุณต้องการ หาเวลาเงียบๆเพื่อฟังเสียงภายในของคุณเอง แนวคิดที่ 4 คือการแบ่งประสบการณ์มนุษย์เป็น 3 ระดับ จินตนาการ ภาพลวงตาและการรับรู้ตัวตนที่สมบูรณ์แบบ สัญลักษณ์ ภาษา กฎเกณฑ์ วัฒนธรรม และความเป็นจริง สิ่งที่อยู่เหนือภาษาและการรับรู้ เราใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในโลกแห่งจินตนาการและสัญลักษณ์ พยายามหนีจากความเป็นจริงที่บางครั้งน่ากลัวและเจ็บปวด บทเรียนที่ 4 กล้าเผชิญหน้ากับความเป็นจริง แม้จะยากหรือเจ็บปวด การหลีกหนีความจริงไม่นำไปสู่การเติบโตที่แท้จริง ยอมรับว่าชีวิตเต็มไปด้วยความไม่แน่นอนและความเจ็บปวด แต่ก็เต็มไปด้วยความงดงามและความหมาย แนวคิดสุดท้าย ลากองไม่เชื่อในความหมายที่ตายตัวหรือสัจธรรมสากล เขามองว่าชีวิตในตัวมันเองไม่มีความหมายที่ชัดเจน แต่เราสามารถสร้างความหมายได้ด้วยตัวเอง บทเรียนที่ 5 แทนที่จะมองหาความหมายที่ถูกกำหนดไว้แล้ว ให้สร้างความหมายของคุณเอง ชีวิตเป็นผืนผ้าใบว่างเปล่าที่รอให้คุณวาดภาพของตัวเอง อิสรภาพนี้อาจทำให้รู้สึกกลัว แต่ก็เปิดโอกาสให้สร้างชีวิตที่มีความหมายสำหรับคุณอย่างแท้จริง วันนี้เมื่อคุณกลับไปสู่ชีวิตประจำวันขอเชิญชวนให้คุณ มองตัวเองในกระจกและถามว่า นั่นคือตัวตนที่แท้จริงของคุณหรือเป็นเพียงภาพที่คุณอยากเห็น ฟังคำพูดภายในของคุณและเปลี่ยนภาษาที่คุณใช้กับตัวเอง ตั้งคำถามกับความปรารถนาของคุณว่ามาจากไหน กล้าเผชิญหน้ากับความจริงแม้ว่ามันจะยาก และสร้างความหมายในชีวิตที่สะท้อนคุณค่าที่แท้จริงของคุณ จำไว้ว่า ชีวิตของคุณไม่ใช่สิ่งที่ถูกเขียนไว้ล่วงหน้า แต่เป็นสิ่งที่คุณสร้างขึ้นทุกวันด้วยการเลือกและการกระทำของคุณเอง ขอให้เลือกด้วยความตระหนักรู้และสร้างชีวิตที่มีความหมายสำหรับคุณอย่างแท้จริง ขอบคุณที่ฟัง และขอให้การเดินทางค้นหาตัวตนของคุณเต็มไปด้วยการค้นพบที่มีความหมาย